ไปด้วยนะ เพราะว่า ขณะที่ จิตตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์อันเดียวเนี่ย กายเราก็ไม่ได้ผิด วาจาเราก็ไม่ได้ผิด ศีลก็บริบูรณ์โดยอัตโนมัติ เนี่ยเข้าใจให้ถูกต้อง และเวลาเรารักษาศีลเนี่ย เราก็เป็นการทำทานโดยอัตโนมัติด้วย ก็เลยได้ทั้งทานได้ทั้งศีล ร่วมมาด้วยเลย ในขณะที่เราทำสมาธิ โยมนั่งสมาธิอยู่เนี่ยโยมไปฆ่าสัตว์ไหม ไม่ได้ฆ่า ไปลักทรัพย์ไหม ไม่ได้ลัก ประพฤติผิดในกามไหมไม่พูดโกหกไหม ดื่มสุราไหม ครบไหมศีลห้า ครบ บริบูรณ์พระศาสดาบอกศีลห้าเนี่ยเป็นมหาทานชั้นเลิศ เป็นอภัยทานอเวรทานอภัยปชาทานทานคือการให้อภัยการไม่ผูกเวรการไม่เบียดเบียนไม่พยาบาทกัน เราไม่ฆ่าสัตว์เป็นการให้ทานชีวิตอย่างไม่มีประมาณ เป็นการให้ทานทรัพย์อย่างไม่มีประมาณข้อที่สองเนี่ยนะ ดังนั้น5ข้อเนี่ยพระศาสดาบอกว่าเป็นมหาทาน เราไปปล่อยนกปล่อยปลาให้ตายนะ สู้รักษาศีลห้าข้อที่หนึ่งไม่ได้ไม่ฆ่าสัตว์ ให้ทานชีวิตยังไม่มีประมาณละ ปล่อยทั้งชาติก็สู้รักษาศีลข้อหนึ่งไม่ได้ รักษาศีลข้อที่หนึ่งได้มากกว่า ทานเป็นเหตุให้เกิดโภคทรัพย์ ศีล ก็เป็นเหตุให้เกิดโภคทรัพย์นั้นทำสมาธิก็ได้ทานมาด้วยได้ศีลมาด้วยสมาธิก็เลยเป็นเหตุให้เกิดโภคทรัพย์ด้วย อยากมีโภคทรัพย์ก็นั่งสมาธิ นะ ศีลก็มาทานก็มาครบเลย